เราได้เอ๊ะใน6 ตุลามาแล้วไงเรื่องว่าทำไม
ครับ
จะต้องต่อต้านจอมพลถนอมกลับเข้าประเทศขนาดนั้น
อืม
ถ้าโจทย์มันคือว่า3คนนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่สั่งยิงประชาชนเป็นทรราชจริงๆอ่ะเขากลับมาประเทศก็ดีดีเอาเขาขึ้นศาลแต่กระแสหลักกลับเป็นว่าให้ออกไปให้ออกไปให้ออกไปเอ้า
ขับไล่ออกไปอีก
เขาก็ออกไปอยู่สุขสบายเมืองนอกสิถ้าอย่างนั้นน่ะ
อืม
อีกประเด็นหนึ่งที่พี่ สงสัยมานานเรื่องว่าทำไมถึงทารุณกรรมศพ
อืม
ทำไมต้องเอาไปแขวนคอ
นั่น
พอเราค้นไปเรื่อยๆเนี่ยหมดยุค 14 ตุลาไปเนี่ยกลุ่มอำนาจใหม่ซึ่งล้มจอมพลถนอมขึ้นมามีอำนาจใน 6 ตุลา 19 คุณเชื่อไหมว่าวันที่ 6 ตุลาคมเนี่ยมันมีทั้งกลุ่มที่ต้องการล้มจอมพลถนอมไปเชื่อมโยงกับเรื่องของผลประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติบางอย่างด้วยแม่คล้ายๆที่เลยนะ
อ่าคล้ายๆกัน
อย่าพลาดชมรายการ
ทำไม
LueCovery วันเสาร์ที่ 4 และอาทิตย์ที่ 5 ตุลาคมนี้ เวลา 9:40 น.ถึง 10 น.ทาง Top News